สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูทุกคนนะคะ นี่จะเป็นการพยากรณ์ของคุณในเดือนมีนาคม 2021 นี้นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนถึง 21 ธันวาคมนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีธนูตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เอาล่ะนะคะ คนที่ดูช่องนี้นะคะ จะต้องยึดวันเกิดนะคะและลัคนานะคะตามหลักของตะวันตกนะคะ คุณจะเอาลัคนาตามโหราศาสตร์ไทยหรือวันเกิดตามโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์อื่นมาดูที่นี่ไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมาดูช่องนี้จะต้อง ยึดตามนี้นะคะ ยึดกฎเกณฑ์ตามนี้นะคะแล้วก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูว่ามันแม่นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะส่วนคนที่อยากจะรู้ว่าลัคนาอะไรตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ลงไปลิงก์ข้างล่างใน description นะคะ มีทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนคนที่เข้าไปแล้วไม่รู้ว่าจะต้องเช็คยังไงนะคะ มีคลิปสอนเช็คให้เรียบร้อยแล้ว สามารถกลับไปดูได้นะคะ เพราะถ้าคุณรู้ลัคนาแล้วคุณจะดูได้สนุกมากยิ่งขึ้น ความแม่นยำมีมากขึ้นนะคะ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ โอเคสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ต้องบอกว่าดาวประจำตัวของคุณยังคงอยู่ในเดือนที่3นะคะแล้วเดือนนี้เนี่ยนะคะวันที่ 4 มีนาคมดาวพุธก็จะมากุมกับดาวประจำตัวของคุณด้วยนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่าเดือนนี้ค่อนข้างยุ่งนะคะมากๆนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางนะคะจะบอกว่า ในเดือนนี้คุณจะ ต้องเดินทางในระยะใกล้ๆหรือการเดินทางที่จะไปอบรม อะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของงานอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าการจะต้องเดินทางไปในเรื่องของงานเดินทางกระทันหันที่เกี่ยวเนื่องกับงานอะไรอย่างเงี้ยจะมีเข้ามาค่อนข้างเยอะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้จะต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะเรื่องงานจะค่อนข้างยุ่งนะอย่างที่บอกโดยเฉพาะการเดินทางที่เกี่ยวเนื่องมากับเรื่องของงานอย่างเงี้ยค่ะจะมีเข้ามาด้วยค่อนข้างเยอะนะคะในเดือนนี้นะคะแล้วก็ในเดือนนี้เนี่ยพอดาวการงานของคุณเข้าไปกลุ่มกับดาวพฤหัสนี่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีมากนะคะในเรื่องของงานหลายๆคนจะมีไอเดียนะคะที่ดีๆผุดขึ้นมามากมายเลยล่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายในเรื่องของการงานด้วยส่วนคนที่ทำงานอยู่แล้วรอข่าวดีในเรื่องของงานเนี่ยจะมีเข้ามาแน่นอนนะคะในจังหวะในเดือนนี้นะคะอย่างเช่นมีความก้าวหน้าในการงานเกิดขึ้นนะคะหรือมีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจของตัวเองแบบนี้นะคะแล้วหลายๆคนในเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะมี connection ที่ดีเข้ามาด้วยนะคะในเดือนนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ แต่ว่างานเดือนนี้จะค่อนข้างยุ่งนะอันนี้ต้องพยายามเตรียมพร้อมให้ดีด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนบอกไปแล้วว่ามีโอกาสได้ไปอบรมด้วยนะคะในเดือนนี้อาจจะมีนะเข้ามากระทันหันอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวเนื่องกับงานต้องไปอบรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของเงินเนี่ย ในเรื่องของเงินนะคะเดือนนี้บอกดาวการเงินยังคงทำมุมถึงดาวยูเรนัสอยู่เลยนะคะดังนั้นการเงินในเดือนนี้เนี่ยยังจะคงน่าจะยังคงมีความวุ่นวายในเรื่องของเงินเข้ามาอยู่ นะคะดังนั้นเนี่ยขอให้พยายามจัดการการเงินให้ดีนะเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยยังเห็นอยู่ว่าน่าจะมีในเรื่องของรายจ่ายกระทันหันนะคะรายจ่ายที่เราไม่ได้วางแผนไว้ในเดือนนี้อาจจะยังมีเข้ามาอยู่นะคะดังนั้นพยายามจัดการการเงินให้ดีนะคะเพราะว่าการเงินช่วงจังหวะเวลานี้หลายๆคนนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินเข้ามาได้แบบกระทันหันนะคะไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยต้องใช้เงินเยอะต้องเสียเงินก้อนในช่วงจังหวะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะพยายามวางแผนการเงินให้ดีนะต่อมาในเรื่องของความรักนะคะสำหรับความรักเนี่ยต้องบอกว่าคนที่ยังคงเป็น ลัคนาราศีธนูนะคะในองศาที่ 15-25 องศานะคะ ในเดือนนี้นะคะยังคงต้องระวังในเรื่องของรักสามเศร้าอยู่นะคะมือที่3อะไรเงี้ยรวมไปถึงคนโสดในองศาดังกล่าวด้วยนะคะจะคุยกับใครนะคะหรือมีคนเข้ามาในช่วงจังหวะเดือนนี้คุณจะต้องพยายามดูให้ดีว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าเขาโสดจริงไหมเขาไม่มีพันธะแน่หรือเปล่าแบบนี้ค่ะพยายามเช็คให้ดีด้วยรวมไปถึงคนที่มีคนคุยหรือคนมีคู่เป็นไปได้หมดนะในองศาดังกล่าวเนี่ยในเดือนนี้มีโอกาสสูงมากที่อยู่ดีๆคุณจะเริ่มสับสนในเรื่องความสัมพันธ์น่ะการสับสนมันอาจจะมาจาก พฤติกรรมของคู่เราเองด้วยหรือว่า มันมาจากความคิดมากของเราเองด้วยแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ทีนี้ต้องบอกว่าสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในองศาดังกล่าวที่โดนดาวเนปจูนเข้ามา square ถึงเนี่ยนะคะในเดือนนี้คุณจะต้องระวังในเรื่องของการ abuse ตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายตัวเองในลักษณะของการทำร้ายจิตใจตัวเองทำร้ายความรู้สึกตัวเองหรือแม้แต่การทำร้ายร่างกายตัวเองนะคะดังนั้นต้องระวังด้วยนะในเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้มีองศาดังกล่าวในเดือนนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์จริงๆเป็นจังหวะที่ดีมากที่คุณจะเจอใครที่เข้ามาคนที่เข้ามาจะค่อนข้างดีมากนะคะโปรไฟล์ดีด้วยนะคะอาจจะไปเจอกันอาจจะเป็น1นะคะคนไกลนะคะหรือ2เนี่ยเราไปเจอกันผ่านจากการนี่แหละการเดินทางของเรานะคะการเดินทางอย่างเงี้ยเดินทางไปอบรมเดินทางไปอบรมหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับเขาปุบปับในช่วงจังหวะเวลาที่เราต้องเดินทางนะคะหรือสถานที่ที่เราไปอบรมสถานที่ที่เราไปเรียนแบบนี้นะคะมีโอกาสสูงมากนะคะในเดือนนี้ส่วนเรื่องของสุขภาพนะคะในเดือนนี้ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังแค่เรื่องของอุบัติเหตุนะคะกระทันหันจากการขาดสติของเราอาจจะเป็นได้ทั้งเรื่องเล็กน้อยแล้วก็เรื่องใหญ่โตแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยช่วงจังหวะเวลาเดือนนี้จะทำอะไรจะต้องมีสตินะคะยวดยานพาหนะการเดินทางทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูมีสตินะคะในเดือนนี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู